แคปอะมึงขึ้นไปร้อยที่นี่ได้ปะ ไอ้ข้างบนอะตรงสแตนอะ
ทำไมปะลุง
เอาร้อยก่อนนะพอบวกปุ๊บมึงค่อยลงมามึงเป็นปืนไม่ใช่เหรอ เนี่ยทางซ้ายเนี่ยมึงขึ้นไปรอ
นัดเดียวครับลุง
ฮะกระสุนนัดเดียว
ครับลุง
เหลือ8 นัดพี่ผมเหลือ8 นัด
งั้น
อะไรวะ
ฮัลโหลครับยาอ่อน
เงียบไปนะครับลุง เงียบเลยครับลุง
เอาพี่ทีแบ็กก็ได้พี่ทีแบ็กอยู่ไหนวะ
อะไรวะ
พี่ทีแบ็กอยู่ปะ
เกียวหวานไอ้หลงอ่ะ
พี่ทีแบ็กอยู่ปะฮัลโหลฮัลโหลพี่
พี่ทีไว้อยู่ไหมครับพี่
พี่ทีขยับมา500 โลสีฟ้าหน่อย
นะว่าไงนะ
พี่ทีเดี๋ยวเรารอแถวเนี้ยแล้วพี่ขึ้นไปรอไอ้ทางซ้ายนี้ได้ปะข้างบนอ่ะ
มันเล่นขึ้นเล่นได้หรือเปล่า
ขึ้นไปรอได้ขึ้นไปรอได้ขึ้นไปรอได้
ผมก็ขึ้นเมื่อวานผมก็ขึ้น
เนี่ยตอนเนี้ยพี่ขึ้นไปรอเลยแล้วพอเพื่อนบวกพี่ค่อยลงมาโอเคปะ
โอเคครับ
พี่เดี๋ยวพี่จะได้ยิง
ครบแล้วใช่ไหมพี่อันเนี้ย
พี่ขึ้นไปรอเลยพี่ขึ้นไปรอ
คือเราจะรอที่นี่ใช่ไหม
เรารออยู่เนี่ยแหละชิวๆเรารออยู่นี่เลยชิวๆ
เราใช้โค้ดบุ๊กอัดเป็ดน้อยนะ
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันมา
ลุงวัดหน่อยลุง
ดูก่อนมาทางไหนมาทางไหน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค รอ
รอ
500 โลเตรียม500เตรียม ไปเลย500 โล5 โลเราไปป่วนคนเดียวดิ
เขามาแล้ว
บอก500 โลไปคนเดียวดิ500 โลเข้าเลยเข้าเลยเข้าคนเดียวพอ5 โลคนเดียว
ออโต้บัตเข้าออโต้บัต
500 โลเข้าคนเดียว
เอาแล้วไอ้เหี้ย
เอา
มันตีข้างเมื่อกี้กระดาบของกันละ อย่ารั่วว่ะ
ไปที่จบแคปบอกเพื่อนไปที่จบแคปรวมฝั่งจบแคปรวมฝั่งจบแคป
ฮัลโหล
ลงฝั่งจบแคปลงฝั่ง
รวมฝั่งจบแคปรวมฝั่งจบแคป
พังนะ
เสียไม่ได้ลงฝั่งจบแคปลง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 เสียไม่ได้ลงฝั่งจบแคปลงฝั่งจบแคปลงแล้วรวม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 
รวมจบแคปรวมจบแคป
ลงแล้วรวม
ลงแล้วรวม เสียไม่ได้ลงมาจบแคป
ดันซ้ายดันซ้ายดันซ้ายมาดันซ้ายมาเสียไม่ได้ดันซ้ายมา
ไปแล้ว เอาเย็นนี่ดี
ไปหนึ่ง โอ้ยเฮียมันบัฟกูเฮ้ยชุบกูดิดันมาชุบดันมาชุบดันมาชุบดันขึ้นมาหน่อยเสียไม่ได้ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันชุบเพื่อนดันชุบเพื่อน เอา ดันมาชุบ
ดันมาชุบดันมาชุบตายตายตาย ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเป็นรอยหน่อยจอก
เอาทางซ้ายก่อนทางซ้ายก่อนเสียไม่ได้ทางซ้ายก่อนครับ มึงชุบก่อนแล้วค่อยวางไอ้นี่ไปบอกเพื่อนดันทางซ้ายมาดันไปทางซ้ายก่อนดันไปรถ500 โลสีฟ้า500 โลสีฟ้าไอ้เนมไปบอกเพื่อน500 โลสีฟ้าดันไป500 โลสีฟ้า
มันโดนเพื่อนอ่ะ ลุงจกตัวซ้ายหน่อยได้ไหมหนึ่งตัว
ได้
จกไปเลยครับ
จกให้จกให้
ชุบแล้วชุบแล้วปล่อยปล่อยยิกปล่อยยิกปล่อยปล่อยปล่อยยิก
รอพี่ปลองพี่
ดันไปชุบแล้วดันไปชุบดันไปไม่ต้อง
จกได้จก
หาจกด้วยหาจกด้วยบอกเพื่อนหาจกก่อนตอนนี้ตำรวจมาแล้ว
จกด้วยหาจก
นี่ไม่จบ
มายืนบนเนี้ยแล้วยิง
พี่ไห่พี่ไห่ว่างที่หนึ่งป่ะ
โอเคครับเก็บหมดแล้วครับ
ปลดให้หน่อยครับพี่
นี่เราแท็กไปไหมนี่
ปลดให้หน่อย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 
ปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อยเร็วปลดล็อกก่อน
พี่ปลดให้หน่อย
เฮ้ยหวา
ผมหน่อย
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เอาเร็วๆ
ปลดแล้วปลดแล้ว
สวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลดหน่อย
ปลดหน่อยปลดหน่อย
นิ่ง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 
กดแล้วกด
เอาดิเอาดิ
แล้วไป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 
ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ตำรวจมันอยู่นู่นดิ
เก็บอาวุธนะคะ
ตำรวจช่วยกูหน่อยเฮ้ยตำรวจนะโหล
ได้
ช็อตครับไม่ได้โดนช็อตครับ
เก็บแล้ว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 ไป
นี่ไม่ได้ไม่ได้
มานี่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยขึ้นรถ
ไปนู่นขึ้นรถไป
มานี่มานี่ใครจะหมดแล้ว
ลงฟังลง
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แล้วหมดแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถ
ลงรถครับลงรถกันลงรถกัน
เอ้ยกินอะไรกัน
ลงก่อน
กูโดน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 
เสือ
ถอยได้แล้ว
ขึ้นรถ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 
หลงน้องรักขึ้นรถมาหลงน้องรัก
ปลดให้เพื่อนดิ
ขึ้นรถไอ้หลงแหลมขึ้นรถไอ้หลงแหลม
เต็งไปก่อนเต็งไปก่อน
ลงจัดการ
พี่เกตไปไหนลงแหลมลาก่อน
เลี้ยวซ้ายเต็งตรงเลี้ยวซ้าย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 อ้อมซ้ายซ้าย
ไหนลุง
หามันหลุดหาตัวหลุดไว้ดูก่อนดูก่อนมันจะเอาอยู่แล้วลุยต่อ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 ลุยลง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 
ลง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 
พี่นี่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 นี่นี่เด้งเด้งไปรับไปรับไปรับ
สวยสวย
ครับเขาแทงผมคุณตำรวจเขาแทงผมคุณตำรวจตำรวจล็อกผิดตำรวจล็อกผิดฮัลโหลแทงผมคุณตำรวจล็อกผิดฮัลโหลตำรวจสวย
โอ้ย เอาไปชุบเอาไปชุบเอาไปชุบก่อนชุบขึ้นมาก่อน
ตำรวจ
คุณตำรวจเขาแทงข้างหลัง
แต่ต่อหน้าเลยเนี่ยจับเลยจับเลย
ตำรวจปลดให้ผมด้วยล็อกผิดนะครับฮัลโหล
กูโดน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 
หาปนหาปนหาปนดิหาปน
ปลดได้ด้วยคุณตำรวจปลดได้ด้วย
ไอ้หมู
ไป
ชก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบหน่อยเฮ้ย
หน่อยมีปลดปลดปลด
เสียวุฒิแล้วครับมึงปล้นกูทำเฮียอะไรกะเหล่า
ตำรวจ
ปนหน่อยพี่ลูกพี่ลูกปนหน่อยพี่ลูก
กะเหล่าปล้นกูกะเหล่าปล้นกู
อุ้มออกมาเลยอุ้มออกมาเลยอุ้มออกมาเลย
กะเหล่าปล้นกูไอ้เหี้ยปล้นกันเองกูงงว่ะกูงงว่ะปล้นกันเองเฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วไง
ผมไปแล้วคุณตำรวจผมไปแล้ว
เก็บอาวุธดิเก็บอาวุธดิ
โอ้เก็บอาวุธครับเก็บครับเก็บครับ
อ๋อครับผมครับผมเก็บอาวุธแล้วครับ
เฮ้ย
ถืออาวุธ จับดิจับดิรออะไรอ่ะจับดิ
ถอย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 
ครับผม
ถอยถอย ฟังลุงฟังลุง
นึงนะเดี๋ยวพี่ยืนโค้มให้ครับ
ดูค้างแบบค้างอะเมื่อกี้
คอมจะระเบิด
เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยังไอ้ยังไอ้ยังอ่ะ
ค้าง
เอาสี่สัตว์
ไม่มีรักแถบครับไม่มีครับ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไหนไหน
เราไม่ออกเราไม่ออก เราไม่ออกอ่ะ
ไม่มีจริงหรือเปล่าไหน
แล้วทำไมไม่ออกอ่ะ
ไอ้รถพังครับ
อ๋อวิ่งออกได้เลยครับวิ่งออกได้เลย
โอเคครับ
โอเคครับไม่มีไม่มี มีเหรอ
เช็คก่อนลุงเอาชัวร์ ได้มึงจะหย่องชุนกับกูใช่ไหมล่ะมึงก็มาว่ะ
ลุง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 
ไปหารถหารถดิ
ไปดีกว่าลุงมึง
พี่แล้วฟ้าใสเป็นไรอ่ะ
เออ ไปแล้ว
เมื่อกี้ฟ้าใสบอกว่าฟ้าใสกระตุก
เฮ้ยต้องรีบออกต้องรีบออกมันรวมกันแล้ว รีบออก
เจ๊ไหนลุง ลุงเจ๊ไหนครับ
อยากแชทเอา แต่น้ำตาลก็ได้ครับน้ำตาล
ลุงฝัดให้หน่อยครับ ผมได้แจกของ
เขายุติการไฟยัง เฮ้ยเล่นขวานไม่ได้เลยว่ะ
พี่สกอตมีคนบอกว่า OC คนชื่อจูเน่สวยมาก
จริงเฮียแบบระดับนางแบบแบบ500-600 TC อ่ะ
ว้าย
แบบพี่เคยเปิดผ่านแบบผ่านๆนะไม่แบบพี่ไม่ได้ตั้งใจดูนะแบบผ่านๆอ่ะ
โอ้
ขาวมากเขาบอก
รอเฮียอะไรล่ะ
ก็สนใจอยู่นะแต่แบบว่ามีส้มๆแล้วเดี๋ยว
เออลุง
ขอให้เป็นสำรอง
เฮ้ย
ลุงพูดงี้เลยเหรอ
ก็ชัดเจนไงชัดเจนไง
ไม่มีหาผมไม่มีแฟนนะน้องสาวลุงอย่าไปหาปุ๋ย
แต่เมื่อกี้พูดจะไปชุบเขาหัวเสียงมาเลย
เฮ้ย
เขาเป็นลูกไม่ใช่หรอพี่เขายังเรียกว่าป้าปาเลย
ใครเขากิน
จูเน่
จูเน่
แม่งเล่นขวานไม่ได้เลยแม่ง
ลุงซื้อคอเสื้อพี่เปาหน่อยพี่เปา
โคตรใหญ่อ่ะคนพูดอ่ะ
บอกกูฉุนเข้าไปเฉย
ไอ้กูบอกกูแหลมไม่สัตว์เมื่อกี้
เอา
เลขอะไรพี่
เอามาให้
ตั้งพี่เลข
พี่เปา